สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็อยู่กับ Channel Smile Vlog นะครับพาคุณท่องเที่ยวไปในโลกแห่งเกมและโลกแห่งความจริงนะครับ ก็วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Dark Souls สาม กันต่อนะครับหลังจากมีท่านผู้ชมเรียกร้องเข้ามานะฮะผม แล้วก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับ คราวที่แล้วเราก็สู้กับอัศวิน ตัวใหญ่นะครับดาบใหญ่สองตัวนะครับ ซึ่งก็ฆ่าได้แค่ตัวเดียวนะฮะอีกตัวหนึ่ง ไม่รอดนะฮะผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า นะฮะชุดนี้รู้สึกจะ ไปไม่รอดนะฮะ เอ่อเอาชุดไหนดีเนาะชุดอัศวินเหรอ ผมว่าชุดนินจาเนี่ยแหละโอเคแล้วแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนอาวุธนะครับ อาวุธเราจะใช้หอกไฟนะครับดู พอล่าสุดผมจะใช้หอกไฟอยู่นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับตอนนี้น่าจะร้อยห้าสิบร้อยเอ้ยร้อยหกคลิปแล้วนะครับ ร้อยกว่าคลิปแล้ว โอเคนะครับอยู่ไหนวะเนี่ย หอกไฟ คือไม่ได้เล่นนานนะครับ นี่ปะวะ นี่ละมั้ง น่าใช่ จะบอกโอ้ยไม่ใช่นะฮะ อืม น่าจะอันนี้นะครับโอเค นี่หอกไฟ นะฮะข้อดีของมันก็คือโจมตีระยะไกลได้ อย่างรุนแรง เอ้ยไม่โดน ขออีกทีละกันโอ้โหยังไม่ตายเอาไป อือหือแทงทะลุหินได้เลย ลงมาสิครับก็ลงมาสิครับ ก็ลงมาสิครับ ว่ายังไงครับโอ๊ยโดน โดนคุยสังหาร นี่นะเรียบร้อย คุยมันแรงมากเลยนะฮะ เมื่อกี้ขนาดเรียกว่า ถือโล่ไปด้วยนะครับอันนี้จะไม่ถือโล่นะครับ ถือสองมือเนี่ยจะแทงแรงขึ้นนะครับผม เรามาดูว่าจะปราบอัศวินทั้งสองตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดินชิวๆไปก่อนนะฮะ จะได้ไม่เปลือง stamina อื้อหือแทงช้านะฮะ แต่ว่าทีเดียวอยู่ sniper ยิงใส่หัว เรียบร้อยนี่อย่างแรงนะโซโซเราอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่นี่ เก็บโซก่อน เดี๋ยวคงต้องไปใช้โซนะครับ หรือจะไปใช้โซก่อนดีกว่า ประเด็นนี้คือจะกลับไปยังไงล่ะเนี่ย กลับไปใช้โชก่อนเนี่ย ใช้โซ กลับไปทางนี้นะครับ ใครมาเล่นมันนะครับ <coughs> อ้าว ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย What? ไม่มีทางเข้าเหรอ โอ้ วนจนไม่รู้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปใช้โซที่บ้านของเรานะครับ เอ้า ทำไมลงมาไม่ได้ โอเค โอ้สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียว ทักทายกันนิดนึง โอเค สวัสดีครับ
Welcome home, Ashen One. Speak thy. Very well, then touch take no.
เราไปเอาภายในครับ โอเคนะครับ ก็จำไม่ได้อะไรเพิ่มอะไรนะฮะ อันนี้จะเพิ่ม เอฟ พี อันนี้จะเพิ่ม Stamina นะฮะ เตงเพิ่มความแรง Dexterity เพิ่มความเร็ว Intelligence ความฉลาด Fierce Luck นี่เป็นเวทมนต์นะฮะ พลังเวท อันนี้คือเลือด อันนี้คือ เอฟ พี นะฮะ แล้วก็มันก็จะเพิ่ม Resistance ด้วยนะฮะ เพิ่ม F ไอตัวนี้บ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เพิ่มเลย เพิ่มไปสองเวลเลยนะฮะ โอเค
Farewell, Ash.
เหลือสามหมื่น สามหมื่นถือธนู เก็บไว้นะฮะ
Ah.
ธนูไฟบ้างหน่อยนะฮะ ใช่ไหม Feature Arrow Dark Arrow Wood Bolt Wood Bolt Feature Arrow ไม่ใช่ธนูไฟแต่เป็นธนูที่แรงขึ้นนะครับ ธนูไฟไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่หาไม่เจอ อาจจะเจอแล้วลืมไปแล้วก็ได้นะครับ สามหมื่น โอเค ถือ ตุนไว้นะฮะ
Ashen One.
เราต้องใช้เงินให้เป็นเราใช้เงินให้หมด
นี่แหละภาพนี้
โอเคนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิม พร้อมลุย เพิ่มเลือดเหรอ เพิ่มเลือดก็ไม่รอด อือหือไกลแค่ไหนก็ต้องโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มาสองแทงสอง มาสองแทงสองเรียบร้อย วิ่งมารับหอก เอาละครับ ของจริงครับของจริง ของจริง ยิงหัว มา จะหลบดาบมันทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องใช้จังหวะสอง อือหือ มันสวนกันนะครับ โดนเยอะแล้วกันนะครับ โอ้โห แลกกัน แลกกันเราตาย นะฮะถ้าไปแลกกับมันนี่น่าจะไม่รอด เราคงต้องใช้จังหวะสองนะครับ จังหวะสองแล้วคอยเติมเลือด วิ่งไปเลยดีกว่านะฮะขี้เกียจ ขี้เกียจคายพวกนี้แหละ เสียเวลาเสียเวลาเวลา โอ้ยลงมาผิดท่า ตามมาไหมตามมาไหม โอ้ยโอ้ย มันเร็วกว่าครับ วิชาเจ้าช่าง เก่งกาจยิ่งนัก ข้าขอนับถือ ใช้อันนี้เราไม่ใช้โล่นะฮะ เรา บังคับตัวเองว่าต้องกระโดดหลบให้ได้นะครับ โอ้โห ปัก ลงมาปักข้างล่างนะฮะ อืม เล็งหัว รวบร้อย มา ซ้อมหลบกัน เข้ามาดิครับ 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 โอ้ เป็นไงเล่า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย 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 อือหือ เกือบโดน โอ้โห โดน ฟาดลอยขึ้นกลางอากาศ อือหือ โดนอีก อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานงอ โอ้ย โอ้โห ว่าดาบซามูไรเยอะ ง่ายกว่าหน่อย โอเคนะฮะ ผมขออีกทีหนึ่งถ้าไม่ได้เดี๋ยวคงต้องไปใช้ดาบซามูไรแล้วครับ อันนี้ก็ห่างล้างไปนานนะครับ ถามว่าปกติ เล่นกากไหม ก็ปกติก็กากอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ไม่อาจพลาดได้นะครับ ตั้งใจสุดๆ เอา stamina ครับ ใจเย็นพี่น้อง อืมสำเร็จจนได้นะครับ เฮ้ย ได้แหวนมาด้วยนะฮะ ได้แหวนใหม่มานะครับ เป็น Increase Magic Damage Absorb นะครับ ก็คือเอ่อเพิ่มการป้องกันเวทมนต์นั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะเราก็ผ่านตรงนี้มาได้แล้ว โอ้ห้องบอส อยู่ตรงนี้นี่เอง เสียงบอสน่ากลัวมาก บอสอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู โอ้ยบอสตัวนี้เหมือนเคยจะมาสู้แล้วนะครับ น่ากลัวมาก เคยบอส โอ้ยยังไม่เคยนะฮะตัวนี้
You ignorant slaves. Finally taken notice, have you? Of the power of my beloved Ocelotte, child of dragons. Well, I will not give him up, for he is all that I have.
บอสตัวใหม่นะครับผม เพิ่งเจอครั้งแรกจะรอดไหมครับ มาเข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับ กลัวที่ไหนล่ะครับ เอ้า ไปไหนครับ ผมอยู่นี่ แทงยับก่อน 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 เอ้ย มันใช้อะไรวะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือด เติมเลือด
Dear little Ocelot,
โอ้ โดนอะไรเข้าไปไม่รู้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ ขอตั้งหลักก่อน
are you hiding from me? Come out. Come out. Don't be afraid. You were born a child of dragons.
อุ้ย ตีโดนด้วย
What could you possibly fear? Now,
อืมมา
show yourself,
สามร้อยเก้าสิบแปด
my
สามร้อยสี่สิบโอ้ยเดี๋ยวเติมเลือดก่อน
Ocelot. Ignorant slave.
นี่คือเราดานหน้าสู้เลยนะ <laughs> ไม่มีหลบ โอ้โห ได้ไปประมาณหนึ่งในสี่ หนึ่งในห้าโอเคครับผมในที่สุดเราก็ปราบเจ้ายักษ์สองตัวนั้นได้นะฮะอัศวินดาบใหญ่นะฮะแล้วก็ไปเจอห้องบอสนะครับบอสตัวนี้ก็เพิ่งเจอครั้งแรกด้วยนะครับ ก็สู้แบบดาหน้าสู้ก็ได้ประมาณหนึ่งในห้านะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้หลบเท่าไหร่นะฮะถ้าเอาจริงนี่ก็น่าจะมีโอกาสชนะ ไม่รู้มันจะมีแปลงร่างหนึ่งร่างสองอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ไม่ครับ